ดูครับ ปลาคอกปลาคอกเห็นปะ เห็นเหรอ แม่มันอยู่ใต้คอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา นี่ เราก็เลี้ยวนิดนึงนะครับมาตีคอกตีแม่มันแต่ว่าถ้าได้เราจะปล่อยใช้เหยื่อเธอ เรียบร้อย สวัสดีครับพ่อโอ๊ต USA นะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่สวนปาล์มนะครับเป็นของ ใครก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราเข้ามาเขาบอกว่าตกปลาได้ก็เลยเข้ามานะครับนี่เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับ แอทเทอร์นะครับ นี่แอทเทอร์เหยื่อเล็กสุดๆแค่ดูดก็ลงคอนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาตีปลาช่อนหมายเป็นร่องสวนเนาะดูถ่ายใส่ร่องสวนนะ นี่หมายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะตีดูว่าใช้งานได้จริงใช้งานจริงได้ผลดีแค่ไหนนะครับวัดปลาติดดีไหมโอเคไปติดตามว่าจะดูว่าจะโดนปลาสักกี่ตัวแล้วก็ใช้คันแอเกียเอคอร์นาโนนะครับคันนี้ลอกบีเลียนไปตกปลากัน นี่ตกยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ให้น้องๆช่วยกันถือทางมะพร้าว ถ่ายน้องๆ เฮ้ย สะดุ้งตื่น ตกใจหมด ไม่มันได้อย่างนี้ ของตัวเลย ตัวที่ไล่มากัดไม่ทัน เรียบร้อย อยู่ไหมอยู่เว้ย อยู่แต่เอาตัวมันยาก ได้แล้ว ตัวไม่ใหญ่มาก เมื่อกี้มัน ตบตบตบ ตบนิดนึง เมื่อกี้มัน ตบนิดนึงครับ นี่ แอทเทอร์ครับ เหยื่อเล็กสุดๆแค่ดูดก็ลงคอเรียบร้อย มาเดี๋ยวย้ำอีกรอบนึง โอเคครับ โอ้ยนิ่มๆเลย เรียบร้อย อยู่ไหมวะ ไม่อยู่เว้ยไม่ใหญ่มาก แต่ก็ได้อยู่ หมายนี้2ตัวแล้วนะครับแอทเทอร์นะครับผม ตัวที่2นะฮะ ดูครับรถไปคันนะครับแล้วก็ มันพาวิ่งเลยแล้วก็สวนเลยนะครับแอทเทอร์เหยื่อเล็กสุดๆแค่ดูดก็ลงคอโอเคครับ ไป ตัวได้อีกตัวนึง อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย ตัวนี้ใหญ่เว้ย อยู่ไหม อยู่ไหมอุ้ยอยู่ อุ้ยใหญ่ เป็นไงล่ะครับตัวใหญ่ ว่าแล้วตัวใหญ่ต้องมี แอทเทอร์แอทเทอร์แอทเทอร์ โอ้ยหัวเป็นแผลเมื่อกี้น่าจะตอนที่มันเล่นมันวิ่งเข้า ต้นกิ่งปาล์มครับ มือกล้องนั่งลงหน่อย นี่ครับตัวนี้ไซส์สวยเลยโอ้โห มาดูกันเหยื่อแอทเทอร์นะครับเลือดไหลเลือดอาบ นี่มาดู นี่ครับมันดูดลงไปนะครับเหยื่อเล็กสุดๆนะครับแค่ดูดก็ลงคอซูมเข้าไปดูหน่อย เห็นไหม
เธออยู่นิ่งๆ
เอ๊ะเนี่ยต้องซูมข้างบนเนี่ย
โอเค
โอ้ย โหดมากตัวนี้นะครับเลือดอาบเลย ตัวนี้น่าจะมี 7-8 ขีดได้นะครับเซรุโหดๆเมื่อกี้ครับเอคอสนาโนนะฮะ โอเคครับกับปลาช่อนหมายล่องสวนหมายนี้3ตัวแล้วโอเคฝากด้วยครับ เรียบร้อย อีกไหม ดูโอ้ยโอ้ย ส่งยาวๆครับ โอ้ย ตัวนี้เล่นอุ้ยไม่เข้าปาก <laughs> เหยื่อไม่เข้าปากครับดูดิ แอทเทอร์นะครับ ส่งยาวๆเลยนี่กอเนียนๆส่งยาวๆครับ ติดคางมานะฮะ กับเหยื่อแอทเทอร์ เหยื่อเล็กสุดๆแค่ดูดก็ลงคอแต่นี้ไม่ลงคอแค่เฉียวก็ติดแล้วโอเคครับ เอาส่งจนพูดอีกแล้ว หยุดยัง น่าจะไม่ได้ตัววิ่งลุย วิ่ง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  โอ้ย อยู่เว้ย อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยส่งยาวๆ ส่งยาวๆครับตัวนี้ คือมือกล้องยังเดินอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้แล้วผมก็ตีไปเล่นๆดูก่อน เรียบร้อยเลยครับ ส่งยาวมาก โอ้ยส่งยาวดีที่ยังเหยื่อยังเห็นอยู่นะครับ ถ่ายตรงถ่ายตรง แอทเทอร์นะครับ เหยื่อเล็กสุดๆแค่ดูดก็ลงคอโอเค